เกือบหิวเหมือนกัน
เทคนิคการปั้นแต่งไขมันบนใบหน้าให้เข้ารูปนะคะ นิดจะทำขณะที่คุณลูกค้าออกจากห้องอบใหม่ๆค่ะนะคะ พอสครับผิวกายเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปั้นแต่งไขมันบนใบหน้าให้เข้ารูปค่ะนะคะ โกยความคอย่น เหนียงย้อยนะคะ แก้มห้อยร่องแก้มร่องน้ำหมากถุงใต้ตา จุดไหนที่มีปัญหา นิดจะโฟกัสงานก่อนที่จะอบสมุนไพรค่ะ เพราะการอบสมุนไพรทำให้ ผิวหน้ายืดหยุ่น เราจะมองปัญหาได้ยากมาก แล้วบวกกับกล้ามเนื้อคลายตัวด้วย ไขมันอ่อนตัวด้วย พยายามโฟกัสแล้วก็จำให้ได้ว่าปัญหาของคุณลูกค้าท่านหนึ่งท่านหนึ่งมีปัญหาในจุดไหน แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะนะคะ ความหย่อนคล้อยนี่คือข้อสำคัญ ความหย่อนคล้อยมาจากหน้าอกที่ตกย้อยคล้อยลงไปค่ะ มันดึงหนังหน้าลง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันกระชับเราต้องโกยนะคะ โกยจากด้านล่างขึ้นมานะคะ นิดไม่สามารถที่จะรีวิวให้คุณดูได้เนาะ คุณต้องสัมผัสด้วยตัวเองค่ะนะคะ พอโกยด้านล่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไล่มาโกยคอ โกยเหนียง โกยร่องแก้มร่องน้ำหมาก แก้มตกแก้มห้อย ปั้นแต่งนะคะ ดั้งนะคะ แล้วก็ลบเลือนริ้วรอย รอบดวงตานะคะ การยกโกยนะคะ หลังจากที่อบสมุนไพรแล้วจะไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากการทำงานค่ะนะคะ ใบหน้าจะกระชับได้รูปสวยงาม ขั้นตอนร้อนก็คือขั้นตอนร้อนนะคะมี เอฟ ซี ถามมาหลายท่านว่าโดนความร้อนแล้วผิวหน้าคลายตัวไขมันอ่อนตัว แล้วจะทำยังไงให้มันกระชับ ขั้นตอนร้อนก็คือประมาณ เจ็ดแปดขั้นตอนค่ะนะคะ แล้วจะมีขั้นตอนเย็นนะคะ เราจะประคบความเย็นเพื่อให้ไขมันมันเข้าที่ค่ะนะคะ พอเราปั้นแต่งเรียบร้อยนะคะ เราสครับผิวกายผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประคบความเย็นนะคะ ด้วยไข่ขาว ด้วยแตงกวาแช่เย็นนะคะ ด้วยขวดน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้ไขมันที่เราปั้นแต่งได้ให้มันอยู่ตัวนะคะ ล็อกไขมันนะคะ ต้องพูดคำว่าล็อกไขมันนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยการ
พี่ชายเห็นรูป เลี้ยงตุ๊กตาลงไป
อ่าสครับทองคำค่ะนะคะ มาร์คทองคำทิ้งไว้เพื่อความกระจ่างใสของผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวกายนี่จะอ่าสครับนะคะ สมุนไพรแล้วก็ พอกกาแฟทิ้งไว้จนกว่าเราจะทำงานเสร็จ พออาบน้ำแล้วก็ผิวกายก็จะเบาค่ะนะคะ ผิวหน้าก็จะใส ไร้ริ้วรอยค่ะนะคะ ความหย่อนคล้อยก็ต้องรอเวลาสักประมาณ สามสี่วันนะคะ ความหย่อนคล้อยก็จะหายไป ถ้าคุณทำตามที่นิดแนะนำนะคะ น่าจะกระชับได้รูปสวยงาม หลังจากทำไปกับนิด นะคะ ให้ใช้ความเย็นช่วยค่ะนะคะ เพราะว่านิดปั้นแต่งเข้ารูปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่กระชับไม่ได้รูป ก็แนะนำลูกค้าแต่ละท่าน แล้วก็ให้ไข่ขาวไปด้วยค่ะนะคะ ประคบไข่ขาว ประคบความเย็นของน้ำแข็ง หรือทำอะไรก็ได้นะคะ ใช้เจลแก้ไข้ก็ได้นะคะ ประคบรูปหน้าให้มันรูป V shape ค่ะนะคะอ่าสังเกตที่แขนนิดนะคะ นิดจะปั้นแต่งไขมันให้มันเข้ารูป คุณก็จะใช้ความเย็นประมาณนี้นะคะ เพื่อความเฟิร์ม เพื่อความกระชับได้รูปสวยงามใบหน้าของคุณเอง